ฮัลโหลเย่เย่ตอนนี้มาเล่นดนตรีนะครับที่ Central Park นะครับ หรือว่าติดกับโรงแรมดุสิตธานีนะครับ ตอนนี้มีงาน Legacy in Light ต้องเสียบัตรขึ้นมาข้างบนนะ บัตรประมาณเมื่อกี้ถามพนักงานประมาณ 400 ตอนนี้ผมมาเล่นดนตรี เดี๋ยวพาดูข้างหลังคือต้นคริสต์มาสสูง 15 เมตรนะ นี่เลย โอ้โห นี่เป็นจุดไฮไลท์ของตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วแต่ โอ้โห สวยงามมาก มาถ่ายรูปเล่นได้เลยนะครับ โผล่มาตรงนี้ก็จะเป็นวิว ที่มองออกไปตรงนี้ ว้าว โอ้โห ชอบมากอ่ะโหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย เพียบเลย ตรงนั้นคือสวนลุมพินีนะ เนี่ยมาเที่ยวได้ช่วงนี้งานกาชาด ประจำปีที่สวนลุมพินี อ๋อโห ของกินของใช้เพียบเลย แล้วข้างบนนี้ก็เป็นซุ้มไฟ เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซุ้มไฟตรงนี้จะผ่านพวก ต้นไม้ที่เป็นไฟตรงนี้ ปะผ่านเข้าไปซุ้มดีกว่าอีกสักรอบหนึ่ง กี้เดินผ่านมาแล้ว ว้าว อู้ เย่ ฮู้เย่ โอ้ สุดยอดเลย สวยมาก โอ้โห ส่วนตัวเลยนะ ว้าว เย่ สุดยอดไปเลยครับ ซุ้มไฟ เย้ โอ้โห คนน้อยด้วยนะ มาเที่ยวกัน นี่เลย โอ้โห ยังไม่พอนะ ยังมีคอนเสิร์ตอีกนะ มีทุกวันเลยป่ะไม่รู้ ไม่แน่ใจ
คุณโรสศิรินทิพย์คร่
นี อันนี้คอนัเสิร์ตโรสซิลินทิฟกำลังจะขึ้นนะฮะ
บ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เย้
และขอเรียนเชิญคุณกิตกิตินันท์นะครับ
ว้าว
คุณกิต The Voice ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
นู่นด้านนี้ข้างบนนี้ก็จะมีบรรยากาศเ
วันนี้พร้อมมากๆที่จะมามอบความสุขให้กับทุกท่านผ่านบทเพลงนะครับที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับและหลากหลายบทเพลงมากจริงๆ
ป็นไฟนะประดับที่ต้นไม้นะ เย่เย่ โอ้โห มีของกินขายด้วยนะครับ
เก็บภาพบรรยากาศนี้เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับช่วงเวลาดีๆในวันนี้นะครับ
สุดยอดไปเลยดูบรรยากาศ เย่
อย่างที่พี่โน้ตได้กล่าวไปนะครับโครงการของเราเป็นโครงการที่มีความหมายมากจริงๆทุกคนที่อยู่
ซุ้มไฟว่างอีกแล้วอ่ะ เดินเข้าไปอีกรอบเราจะปิดวิดีโอแล้ว วิดีโอมาก็แบบสั้นๆมาก
เบื้องหน้านะครับพร้อมกับทุกท่านที่มาเยือน
สั้นสุดๆวิดีโอสั้นแบบไม่เคยสั้นกว่านี้ เท่านี้มาก่อน
พลังงานดีๆความรู้สึกดีๆแล้วก็ความสุขไปด้วยในทุกวันจริงๆนะครับ
เย้ โอเค แล้วที่นี่ก็คืองานที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ชื่องาน Legacy in Light
ยกระดับมาตรฐาน
มาเที่ยวกันได้เลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจัดได้ถึงไหนดูตามเพจของโรงแรมดุสิตก็ได้นะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
เย้ ไปก่อน ย่า ฮู้ฮู้ อ่ะ ไปให้ถึงต้นคริสต์มาสดีกว่า บรรยากาศก็จะแบบนี้เลย นี่เลย เขาบอกให้เรามาขึ้นลิฟต์ทางนี้ เพื่อลงไปข้างล่างแต่ไม่รู้ตรงไหน นี่เลย เย่เย่ โอ้โห สูง15 เมตร เย่ เย่ เดินผ่านต้นคริสต์มาสซะหน่อย ไหนๆเข้ามาแล้ว เย่ได้ของแถมไปด้วยเลยเรา อู้หู้หู้